สบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิร์นสายป่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายของการนอนแก้งสมป่อยสิกลับบ้านเนาะ เออ นะพากันตื่นมาแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็ไปหายามกลับเด้อนี่เนาะ
เออถึงเขาแล้ว
เออถึงเขาแล้วสิไปยามกลับ
เออเขากินกาแฟ
โอ้ถือว่าข่อยสิไปเห็นหา หาลัดเสาก่อนเขาเจ้าเขาเจ้าสิไปยามกลับ อันศูนย์จุดศูนย์กับลุงพอด ไปสิความเบิ่งนั่นไปไปฝากมันนั้นเลย ความมันนั้น นะความผังมันนั้นเลยฮะ หาลัดเสาก่อนเนาะ ดอกกินมาไง โอ้ลายเลยเหรอ ป้าไม่ต้องเป่าเนาะ เสียงนกกินมาไงเป็นพันเนาะ นกนกไหลเลยเหรอนกเป่าเป็นพันเลย ไม่ละไม่นกเป่า ไม่ ลายดีนกเป่า ใหญ่เลยพี่น้องเจ้าของแขวยัง สงสัยเป็นบางใหญ่ ของแขวบักใหญ่บักใหญ่เลย บางใหญ่กิน บางใหญ่ บางใหญ่เลย บางให้คือบางให้หมี ดกเลย เป่างามเลยน้องเป่าลายเป็นลายเลยน้องเป่า มีแต่นกเป่าพี่น้องกัน เป็นพันนะ
มืดมือต่อคำแล้วไหมเขาสวยเลย ยังแซวๆมาอยู่ ผมได้นกเป่าสามตัว ได้นกเป่าประมาณนกเป่าสามตัว มันเอาอะไร สูงเลยเหรอ นกเป่าเป็นพันเลยนกเป่าตอนตอนเช้า นี่สวยเลยสวยเป็นแห่งหลังเขาป้อแห่งลายจังเลย สวยเป็นแห่งหลังเขาหลังเขาหลังเขาอีกเหรอ โอ้ นกเป่า เป็นพัน ว้าว โอ้ นกเป่าล้วนๆ เฉพาะนกเป่าลายก็หมออีเลย ผมมีแต่นกเป่าล้วนๆเฮาบ่มีแนวเอามันเนาะพัดดังเบิ่งพี่น้องเอ้ย หลังเข้ามาเลยเลย แต่มันหลังเข้าไปเลยเลย ข้อยมาฮอดตอนเช้าก็เหาะประมาณสี่ห้าโตอยู่นี่ หากมันหก ก็หอก หากก็สิหลายกว่าหั้นอยู่แต่ว่าเรา บ่เห็นมันนะ แต่นกเป่านี่หลายเป็นพันเลยนกเป่าหลายเลย แต่ก็เซลพี่น้องเอ้ยตายเลยเนาะ สิกลับทับก่อนมานี่พันศูนย์ทาแล้วสวยเลย มากินข้าวกินน้ำแล้วมัน ไล่นกเป่าแต่บ่มีแนวเอามันดอก เสียแล้วเสียแล้ว
ศูนย์ ว้าได้ละ
เออพอได้แก้
โอ้ อะไรแก่อยู่อ่ะ โอ้ ลอยลอยลอย
เต่าดิ
เออพอได้แก่กันแล้ว
แล้วเว้ย ยังได้ยินคำนั้น
โอ
ว่าบ่ได้แก้บ่ได้ก็ได้แหละ
้ โอ้มันนี่เนาะ
เออบ่ได้แก้
อันศูนย์ก็ได้หนูอันนั้นได้ กระหอกดินกับกระแต
อืม
ปดมาแล้วมอง
หมดเลย
ได้ละเติบบ่
พูดแล้วเต็มหมู่หนึ่งหนึ่ง้
โอ นี่เมื่อแต่ว่ามันเฮากลับบ้านแต่ว่า
แล้วเว้ย
เมื่อเนาะ
ครับ
นี่ นี่
เต็มหมู่หนึ่งหนึ่ง
เป็นใส่หมองพอดีเต็มหม้อหนึ่งเลย สูตรนี้ พอดีเต็มเลยพอดีกลับบ้าน อ่ะได้มันแล้วรู้สึกว่ามันแล้วมาสุดนี้เนาะ กลับบ้านแล้วบ้าน
ใช่จ้ะ
เออนกเป่าแล้ว
อืม
ลอยนกเป่ามันเป็นพัน
นั่นแหละขอยพังเบิ่งอยู่
วุ่นวุ่นอุ้ยนะเอามันดอก
<laughs> ขอยพังอยู่แล้วเชียงเพิ่นนั่นอยู่หันผู้เดียวเพิ่นนะ
อืม เอาเฮาก็มาฮอดทับเนาะอ่า เฮาก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็สิกลับเลยเนาะ
อืม
กลับบ้าน เพราะว่าข้าวเฮาก็หมดเด้บัดนี้ ข้าวสารข้าวหยังก็หมด
เออเขายังแต่ว่ายังบ่หลาย
ยัง ยังบ่หลายเนาะบ่กุมกิน
ก็ชำมดคือว่าหัวแหละได้ก็เออ
เออหมดแล้ว มีแต่กลับนี่เฮาก็มาอยู่นี่พอดีคืนที่สามมื้อที่สาม
ครับ เออเขาเสียขี่ปูขี่ปลาแล้วกลับแล้วเว้ย
อ่า
เกลือกับยัง
อ่ะเฮาก็สิมากินกินข้าวกลับบ้านบัดนี้ ข้าวแล้วต้องกลับบ้าน เอาเครื่องปรุงเฮานี่สิใส่หมด เลย ที่สุดท้าย คั่วเนาะอย่ามันเน่าเนาะ
โอ้เอือบเกลือ
เอือบเกลือแล้วจะเอาเมื่อ
อืม
เมื่ออย่างเมื่อเมื่อเห็ดกินอยู่บ้านหมดแล้ว
อืม โอ้บักลายได้เต็มหมู่หนึ่งหมู่นี่
แต่คนเต็มมื้อนี้เนาะมื้อนี้มันกว่า
มานกว่าผู้มือมือ
กว่า กว่าคนละมื้อเนาะ
มือตะบิดห่วยยังเป็นลอกมันบ่จัก
เออ
มือตะบิดก็ยังเต็ม
สบายน้ำใสเฮานี่
แต่มื้อนี้
ง่าย
แต่มื้อนี้มันคือได้มื้อนี้มันอยากออกตัวใหญ่ใหญ่ได้มื้อนี้ได้หาเบิ่งแล้วถู
มื้อนี้ได
ผู้
อ่าตัวเนาะ
ตัวใหญ่เด้
ถึงจะมองสะมองสองบ่จัก มองสองมอง
มองโป้ก็ถือตัวใหญ่เดียวนี่หั่น
เออเออ
มองช้องก็ถือตัวใหญ่คือกัน
อันศูนย์สิแลไว้
อืม
แลไว้แล้วเอือบเกลือเอือบเกลือแล้วกลับบ้านมาเนี่ย
เกลือ
ฮะให้อยู่ให้กินก่อน กินข้าวก่อนแม่ กินข้าวเช้า อ่าปลดละอ่าจังนั้นก็ได้กินดอกสู้ด้วยจังนั้นก็ได้กินปลดละปลดละอืม
ตอนจะมาเฮ็ดก็ได้
เขาจะมาเห็ดบ่
ของมันบ่หยัง
ฮะเห็ดไปคนเพิ่งเติบอยู่ดอกยัง
เฮ็ดกระชามถามชุก
อืม สามสามสุกเขาแหละจะมาเห็ดตืมอีก
อืม
ว่างได้เคยปาดมือตัวเอง
ผานี่อยากเอาแน่นะ
มันเป็นน้ำผ้านะเป็นน้ำขด
มันจืดได้ผาพ้นนั่นยามแดดอยากเอาเลยได้
เนาะของกินสุกแล้วไปจัก
ไป
ฮะกินข้าวได้ป่ะเนี่ยกินสุกกินข้าวก่อนได้ โอ้ยน้ำจนบกสุดเลย น้ำบกแล้วน้ำบกแล้ว
หนูเรียนหนูเรียนเราหัน จนเราบ่ใช่
กินแค่นี้เนาะ
เครื่องหอม หอมไปหลอน
หอมเนี่ยรสดีมันก็หอมอยู่แล้ว
เออ ดีหอมก็ใช้ไปเรื่อยๆมันลายนี่ร้อยยังเครื่องชงกู เครื่องหอมมีแนวนี้ค่าไกวหากินรีไหม อืม นี่
ปูใส่เขา
ชออีนะ ไหลปูยามได้อีก
หอนบ่ เด้อ
มันคำใหญ่ๆ
อ้าว ฮะไปมาขอบได้ศูนย์บอกเพิ่น เมื่อได้บ่นี่มือกับบ้านกับเพื่อนแล้ว หอดเพื่อนถึงซานได้บ่นี่ เออ
อ่ะ
อืม
มีรถมีเพื่อนนี่รถใกล้ๆรถเออ มีรถเออ
บอกครอบ
เอาที่เขาลูกกำลานเมื่อปลาได้เหมือนนี้ได้
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
เจ้าแกงส
รถล่าง
เดินทาง
ปอย
ฮอดเฮือนฮอดซ่าน
ปลอดภัยอืม เบิ่งแย่งแล้วให้ปลอดภัยหอดจุดหมายปลายทางมามาพี่น้อง
กินข้าวเนาะ
อ่ะ
มา
กินข้าวน้ำกัน
มันขอมลง
อืม
พี่น้องเอ้ย
นี่ อันนี้คือว่าแกงปลา
อืม
แกงปลาแล้วแกงเขางามแล้วแล้วก็สิคั่วปลาต่ออีก
มันนี่แกงปลามัน
คั่วปลาต่อแล้วเขาเอือบเอือบแล้วเขาจึงค่อยเอาเมื่อเนาะ
อืม
สุกยังหลายเนาะ ให้กับบอกมาแหวเนาะ คือคืนคืนมีคนมาแหว ใครแน่ ปานนั้นยังยังเป็นเขาเนี่ยเขาเขาเย็นคือเก่า
อืม ม้วนนั่งพอ นี่หอมเลย
แกงปลากดนี่ เหินว่าแกงปลากด
อืม มันกดประเสื่อม ครับเออมันจะแสบแล้วป่า
อ่ามื้อนี้เมื่อก่อนแล้วฮอดสามคืนแล้ว
เดี๋ยวนาเอง
เดี๋ยวมาอีก ถือว่ามันเติมแล้วมาสุดนี้ก็ดี
อืม
เมื่อหอดลูกหอดเต่าแล้วขนาดนี้
พอได้แก่อยู่
อืม
แสบเรื่องกินข้าวชวน เนาะ
สดน้ำมีแห้ง เลี้ยงใหม่
เออ
มาแล้วมือ
เออหมดแล้วบ่จงมันละเห็ดพอดีเหรอนะ
มันเป็นงง แล้วกินข้าวแล้วก็ไปคั่วปลาต่อเลยเนาะเหลือบกะปลาไว้
โอ้ อืม
มันนี่ไปเก็บเอาผักอะไรนะผักไข่
เก็บ
เก็บผักไข่มันหนึ่งกิน
เออหนึ่งใช่ป่ะคักใช่ไหม มันตอนนั้นหรอ
เออแล้วตอนเสาร์ห้องมัน ตอนเสาร์กับวันตอนเสาร์แล้วมันจะ
ตอนเช้าเฮา
เป็นกลางวัน <laughs> พอสิบเอ็ดโมงหรือว่าจักเดียว
เออผู้หญิง
กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาปั่นปลากันนี่เด้ ปั่นปลาแห้งนี่ปลาแห้งแต่มือมาเนาะ
ไปจะมา
สะสมไว้หลายมือเติบ ได้มาแล้วมาย่างพอได้เอากลับบ้านแล้วหาหาอยู่หากิน ต้องได้ใส่เวลาหลายมือ กันหามามือหนึ่งมือเดียวเนี่ย หากินนำบ่ทัดบ่มีแนวเอากลับบ้านพอแต่มากินแล้วกันมามือหนึ่งมือเดียวต้องใส่หลายมือ
อาหารอึด
เพื่อสิได้สำนี้ก็ห้อย สามมือเลียด ปั่นกัน พันศูนย์ก็ยังคั่วอยู่โตดิบบางเสาเนี่ยป้าถือมองของเสานี่ อ่ะก่อนได้สิไปเอาผักอันนั้นก่อนได้ป่ะนี่
เออไป
เอาผักอันไข่ก่อน พอได้มาหนึ่งกิน
เอาเลยนะ
หนึ่งกินกับปลาขักได้
นี่ใครเก็บเอาไม่โหลดท่าน
เออ เอาผักไข่ก่อน โอ้ เลือดแท้ อาเตอร์ กำลังจูบ บ่ได้หลายบ่ได้ บ่อนฮอดโลซ้ำ โอ้ยังบ่แล้วอยู่
ปลาเน่าเด้อ
เออตอนนั้นปลาเน่าวะตัวเอือบนี่แล้วแล้วเนาะ
เย็นแล้วแล้ว
อืม แต่เฮามาปั่นกันมาอยู่มากิน พอได้อยู่ได้กินนี่แหล้วหาอยู่หากิน ได้คือมันบ่ได้คือบ่มัน
สำนี่แหละที่ว่า
ซ้ำนี่ก็มันแล้วซ้ำนี่บ้านเฮา ถือว่าถึงเงินถึงชาติแล้วนี่
อืมก็ได้แก่แล้ว
เออ ได้แก่แล้ว
มันถึงอย่างให้ความสูง
พอได้เมื่อดาดดังลูกดังเมียเนาะ หากพันศูนย์แล้วมีบนดาดดิดาดดังลาน มีแต่ลานดิ
ดังหลานแล้วดังพ่อดังแม่เด้ดังแม่
เมียบ่มี เออ
ดังหลาน
อืม เออ
ไอ้น้องแล้วเว้ย
เออ เออการหากิน
มวนบ่งานนี้เนาะทำนี่
เออมาสุดนี้แล้วสีไข่ๆเนี่ยตึงๆนิดนึง พอได้เอากลับบ้านเนี่ย อืม ปลาเปียกกับปลาแห้งเนาะเอ๋อคือว่าเฮากะมาปั่นอาหารกันแล้วมาแล้วเนาะ ได้ผู้เล็กผู้น้อย ก็ซื้อว่านาๆกว่ามาแต่ละเทื่อได้มางวดนี้ก็ซื้อว่านาๆเนี่ย เฮาก็สิเมียนเครื่องเมียนของกลับบ้านบ้านนี่เก็บเครื่องเก็บของ ก่อนอื่นเฮาต้องเก็บขี้เหงื่อก่อนได้ศูนย์
เออ
ขี้เหงื่อเฮาอนามัยก่อนแล้ว
อ่า
คืนความสะอาดให้ธรรมชาติต่อ
แล้วใช้แน่กระสอบ
แม่มือเมื่อไม่ก็ชอบ เป็นบ่อัน
กระสอบคือคือเวลาหน่วยพุละหน่วยพุละหน่วยพุละซอง
คือสาม
ไผจะเอาไปกระสอบ จะกับอามาบ่หมดไปจะแข่งเลย
สามแล้วก็ถือบ่ ยังมาใส่แล้ว ใส่ยัง
อ่ะแต่งเครื่องแต่งของ เดี๋ยวมาแล้วบ่ ยังไงนึง โอ้สิแบกขึ้นไปใส่รถไถเพื่อได้รถไถมาบ่หอดแต่มือมา <laughs> เออไกลเติบได้นี่นะเป็นลักก็ได้นี่
เหงาเหงารถ เออ
ได้แบกไผแบกมันแล้วนี่อีหลายเรือให้มันแล้ว ปกติเอารถไถมาว่าสิเอามาให้มันคุ้งเซมาบ่หอด ถือว่าปะอยู่ดง
แค่ไข่หม้องนี่
เดี๋ยวไปใส่ของกินพอได้
เด้
มีแต่ไปทางไม้โลด
อ่ะบ้านนี้เฮาก็สิได้กลับบ้านก่อนพี่น้องมีแต่เฮาสิเป้เครื่องเป้ของกลับบ้านบัดนี้ไปใส่รถไถพุ่นละ รถไถก็อยู่กลางดงพุ่น มาบ่ฮอดมาบ่ฮอดเซ่เฮาสิได้กุยเครื่องกุยของไปใส่รถไถ อ่ะส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยโอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องคันอยู่ดีมีแห้งเฮาก็สิได้มาอีกเออแต่ว่าสิเฮาสิไปบ่อนใดยังบ่ฮู้เนาะบัดเมื่อเฮาปรึกษากันอยู่บ้านพุ่นละ อ่ะขอบมกขอบใจน้ำพี่น้ำน้องที่เขาเบิ่งเขาซบเนาะ อยู่ดีมีแห้งอยู่สู่สุคนเด้อ